ดีค่ะ
โอ้ว่าจะว่าเล่าให้ฟังตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ค่ะ
พี่น่ะเอาเลขของพ่อเรืองมาเสี่ยงอ่ะ
ค่ะ
ฝันว่างูตัวเก่าอ่ะพี่ที่นอนด้วยอ่ะ
อืม
และทีนี้ ยายทวดพี่อ่ะ ต้มปลาให้กิน
ค่ะ
ต้มปลาเนี่ยไปกินที่บ้านพ่อเรืองอะนะ
ค่ะพี่
แล้วทีนี้ ยังไงไม่รู้แต่ ไม่รู้ไปถึงวัดอาจารย์ไข่ได้ยังไงไม่รู้
อืในความฝันน่ะไปฮอดวัดอาจารย์ไข่พร้อมเลยบ่ค่ะ
ไปถึงวัดอาจารย์ไข่อ่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้พี่ก็ไปหลบอยู่ข้างหลังพระอาจารย์น่ะแต่พระอาจารย์โดนยิง
โอ้ อืม
แล้วทะลุหาพี่นะพี่ตายนะ
โอ้ พี่ตายพร้อม
พี่ว่าเลขน่ะถ้าให้พี่คิดนะ
ค่ะ
มันจะมา มีอยู่สองที่นี่มีที่กับพ่อเรืองกับของพี่นี่
ค่ะ
แต่นี้พระอาจารย์ไข่น่ะท่านตายแต่ทะลุยิงพระอาจารย์น่ะทะลุถึงพี่แล้วพี่ตายอายุพี่ก็51
โอ้ ตรงกันเลย
ถ้าตายก็เป็นศูนย์เนาะถ้าพูดถึงนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพศพี่น่ะ1514มันก็จะอยู่ในนั้นแหละแต่
ค่ะ
ต้องถามพระอาจารย์ไข่ว่าอายุพระอาจารย์เท่าไหร่
โอ้ พี่กระต่าย อาจารย์ไข่กระต่ายแมันบ่ค่ะ
บอกพระอาจารย์ไข่น่ะไม่ตายแต่ยิงทะลุ
อ๋อ แต่ว่าพี่ตาย
อาจารย์น่ะ ถึงพี่อ่ะพี่อ่ะตาย เลขอ่ะพี่ว่าเลขน่ะมันตายแล้วเลขน่ะมันอยู่แล้วเพราะว่าฝันว่าได้กินต้มปลา
อื
นี่คือไปกินที่บ้านพ่อเรืองแต่ยายทวดพี่น่ะเสียแล้ว
ม ค่ะ ค่ะ
อายุยายทวดน่ะ93ตอนที่ท่านเสียนะ
ค่ะ
แต่ได้ไปกินต้มปลาบ้านพ่อเรืองอ่ะ
อ๋อ
แล้วไม่รู้ฝันไม่รู้ไปได้ยังไงไปถึงวัดพระอาจารย์ไข่อ่ะพี่ว่าเลขน่ะมันอยู่แล้วล่ะเพราะว่าได้กินแล้วตัวเองก็ตายและพระอาจารย์ก็โดนยิงแต่มันทะลุมาถึงพี่
โอ้ อืม พี่นี่ถือ
พี่ว่าเลขมันอยู่ในนี้แหละแต่เราจะจับแต่พี่ไม่อยากให้ทิ้ง190นะ
190นำเนาะค่ะพี่
ไม่งั้นถ้าไม่งั้นก็เอาหนึ่งใส่หลักเอาหนึ่งใส่หลักสิบเอา
หนึ่งอยู่หลักสิบ
ถ้าดูจากในคลิปที่เซียนอะไรเนี่ยที่ท่านให้หนึ่งหลักสิบอ่ะ
ค่ะ
มันจะมี1มี3แล้วก็มี5มี6หรือเปล่าของท่านอ่ะหลักสิบอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
10ล่าง10บนอ่ะ
หลักสิบล่างสิบบน
พี่มานั่งคิดดูนะว่า ถ้ายิงอาจารย์ไข่เลขมันจะอยู่กับอาจารย์ไข่หรือเปล่า
ค่ะมื้อนี้เลขอาจารย์ไข่ ก็แมนเนาะค่ะน่าจะแมน
แต่ว่าเลขนะมันอยู่แล้วแหละเพราะว่าไปกินต้มปลาไปกินต้มปลานะปลานี่ตัดออกไปเลยที่ว่า8นี่ตัด ถ้า8ตัดออกไปแล้วนี้ที่พระอาจารย์ไข่ท่านก็ให้8นะ
ค่ะ803บ่ฮึ
แต่ไอ้นี้ปืนน่ะยิงอาจารย์ไข่น่ะแต่ทะลุพี่อ่ะ
อื
พี่อยู่ด้านหลังของอาจารย์ไข่อ่ะพี่ว่าเลขมันจะอยู่ในนี้แหละ
ม ค่ะ
แต่พี่ก็ยังไม่อยากให้ทิ้งไอ้อะไรอ่ะเราก็เอา9ก็ได้เอา6เอา9พี่ว่าเลขมันจะอยู่ในวนเวียนกันตัวเก่านี่แหละ
โอ้
อย่าทิ้งอ่ะให้ติดไว้สัก10-20 บาทก็ได้9 910หรือ
910นี่เนาะพี่เนาะ
109อะไรเนี่ยพี่ว่าอยากให้ติดแล้วก็อย่าทิ้งเลขทะเบียนที่ปู่ดั้งมากับพี่นะ
แล้ว ทะเบียนรถ ค่ะ
1163น่ะอย่าทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจากที่พี่ดูคลิปเมื่อเช้านี่ที่พ่อเรือบอกว่าเดือน3ไม่งั้นเราก็เอา3ใส่หลักร้อยเอาแล้วก็เอา61ใส่แค่นั้น
ค่ะ ค่ะ
อย่าทิ้งเด็ดขาดเลยเลขแบบออกไม่ออกก็อย่าทิ้งเลขตัวนี้พี่ว่า พี่มี เหมือนมีความรู้สึกว่าเลขนะมันจะอยู่ในรถที่ปู่มาส่งพี่อ่ะด้วย
ค่ะ ทะเบียนรถที่มาส่งนี่ก็จะเป็น1163เนาะค่ะ
1163 แต่ถ้า
ค่ะ
อย่างที่ดูคลิปเมื่อเช้านี่ที่พ่อเรืองบอกว่าย่ามาย้ำให้แบบว่า3 เดือน 3 15 ค่ำ15นี่51เนี่ยมันเป็นอายุพี่อยู่แล้วไง
ค่ะอืมแล้ว
เพราะว่าพี่ตายนะตายมันก็จะลดอยู่กับแค่0
ค่ะแล้ว แล้วตอนพอดีพี่ขึ้นรถปูขึ้นรถนั่ไปแล้วหลังจากปูจะลงจากรถนี่ยื่นเงินให้500นี่
แม่เงินให้500 นี่แหละเลขตัวนี้
ยังเอาบ่ค่ะพี่ ยัง อ๋อ
ไม่งั้นเราก็ติด150ไว้ก็ได้หรือ
1150เนาะ
501ไว้ก็ได้
เนาะโอ้
เลขมีไม่กี่หางนะถ้าคนมีงบจริงๆน่ะตีซะว่าเลข3ตัวน่ะจับของเลขของพ่อเรืองแล้วก็ของอาจารย์ไข่แล้วก็ของพี่อ่ะสลับเข้าหากันน่ะที่ว่าเลขมันจะอยู่นี่ไม่เกิน5หางเลข3ตัว
เห็นแล้วนั่น ค่ะจับเอาสองหม่องที่พี่ฟันนี่เนาะค่ะ
ใช่ใช่แต่ฝันเอาเลขของพ่อเรืองนะมาเสี่ยงว่า ฝันได้กินต้มปลากับย่าทวด ยายพี่อ่ะยายพี่มันตอนที่ท่านเสียอายุ93เนาะ
ค่ะพี่ก็เขียน93ตรงนี้อายุยายทวด93ปีค่ะ
93ได้แต่ได้กินที่บ้านพ่อเรืองนะต้มปลานะได้กินที่นั่น
ออม
แต่งูตัวเก่านะยังอยู่งูนะยังนอนยังวนแต่ไม่รู้ว่าไปถึงวัดอาจารย์ไข่ได้ยังไงไม่รู้
อื ม
แต่ทีนี้ว่าวัดไปแล้วทีนี้อาจารย์ไข่น่ะโดนยิงแต่พี่น่ะอยู่ด้านหลังของอาจารย์ไข่แล้วยิงทะลุพี่อะตาย
พี่ตายอ๋ออายุ
อายุพี่ก็51
51 50ย่าง51ใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่
พศเนี่ย2514เนาะ พี่อ้อมเขียนเป็นพศเกิดอันเนี้ย
มันก็เลขมันก็อยู่ในนี้แหละ
พศเกิด2514
พ.ศ. เกิดเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า <coughs> ต้องถามพระอาจารย์ไข่ว่า
แต่ ยิ่ง
พระอาจารย์ไข่โดนยิง หรือว่าเลขมันจะอยู่กับพระอาจารย์ไข่
อันยัง 2514
ค่ะก็ 2514ค่ะก็
ต้องไปถามพระอาจารย์ไข่ว่าท่านอายุเท่าไหร่แล้วก็แต่ยิงพระอาจารย์นะแต่ทะลุหาพี่นะตาย
อ๋อพี่น่ะตายอืมนี่แหละ
อายุพี่อะถ้านับจาก51
คือจุด
ปีนี่ผ่านแล้วแหละมันจะย่างแล้วล่ะแต่
ค่ะ
ที่เกิดเดือนมีนาเนาะมีนา1514เนาะ
จ้ะ
มันก็เลยมาแล้วเนาะเท่ากับว่าย่าง50 52เนาะ
ค่ะ
แล้วเมื่อเช้านี้มาดูคลิปพ่อเรืองว่าย่ามาย้ำให้เลข3อ่ะ
ค่ะ
มันก็ยังอยู่ในนั้นแหละก็ทะเบียนรถที่ปู่อ่ะพี่น่ะใจพี่เนี่ยพี่จะไม่ทิ้งเลขที่ปู่นั่งมาด้วย
นี่แหละสำคัญเนาะพี่
แล้วก่อนที่งูเขาจะออกจากนอนจากที่นอนพี่น่ะพี่เห็นเป็น 61
61 เนาะน่ะเห็นบ่มันก็มาตรงกันกับป้ายทะเบียนที่ปูลงไปส่งพี่เนาะที่บอกว่าให้ขึ้น
เหมือนกับมาย้ำอ่ะเหมือนกับมาย้ำอ่ะมาย้ำเราอ่ะแต่ฝันนะบอกว่าได้กินต้มปลาย่าทวดมาต้มปลาให้กิน
ค่ะ อื
แล้วไม่รู้ไปถึงวัดอาจารย์ไข่ได้ยังไงไม่รู้
ม มากินต้มป่าอยู่หน้าพอเรื่องแต่ว่าไปฮอดว่าอาจารย์ใครได้จังใดบ่รู้เนาะค่ะ พอไปฮอดแล้วพระอาจารย์ไข่โดนยิงแต่ว่าทะลุถึงพี่
งงเหมือนกันนะ โดนยิงแต่ทะลุไปพี่หลบอยู่ข้างหลังพระอาจารย์ไข่ไง
ค่ะ
พี่ว่าเลขมันถ้าไม่อยู่กับ
เพราะ
ในภูมิกกโพก็อยู่
อยู่กับอาจารย์ไข่
ที่ มีแค่นี้แหละแต่พี่ก็ไม่อยากให้แต่ว่า
ค่ะแล้วก็
ซื้อติดไว้มั่งก็คือเลขตัวเก่าก็คือ910น่ะ
ค่ะแล้วก็150เนาะพี่เนาะที่เพิ่ม
150น่ะ
ค่ะ
พี่ใจคิดว่าพี่ส่งเลขให้เขาไปเขายังบอกพี่ว่าป้าซื้อเลขตัวเก่าพี่บอกไม่รู้ชอบอ่ะพี่ว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าพี่จะสับเอาก็มีพี่ก็สับเอาแค่ว่าถ้า316หรือ 613อยู่ประมาณเนี้ย
ค่ะ นี่เนาะค่ะวิ่นเอาในป้ายทะเบียนน้ำเนาะค่ะน้ำพี่ซื้อ
วินเอาในป้ายทะเบียนเพราะว่าเลขมันเข้าแล้วล่ะพี่ว่าเลขมันเข้าแล้ว
ค่ะแต่ว่าปู่จะมาย้ำเนาะค่ะเนาะ
เหมือนมาย้ำอ่ะเพราะว่างูตัวเก่ามันยังอยู่ไง
ค่ะ อื
งูตัวที่มานอนด้วยเนี่ยยังอยู่
ม ค่ะ
แต่พองูออกไปจากพี่แล้วพี่เห็นในที่นอนอ่ะเป็น61
อืมสุดยอดเลย
แต่ทำไมเราฝันวนเวียนอยู่กับตรงนี้ไม่รู้ ก็ ว่าคิดมากเรื่องหวยมันก็คิดอยู่แต่ว่าฝันนะฝันแน่นอนแหละว่าฝันไปเจ้าของโดนเจ้าของตายด้วยแล้วนี้คิดว่าถ้าตัวเองตายมันก็จะมีอยู่ประมาณ50
ค่ะ
51แล้วถ้าเพิ่มอีกทีก็52
ห้า อืมเพราะว่าย่าง 52เนาะพี่เนาะ
ถ้าพู ดไปเยอะก็หาว่าเลขเยอะเลขเยอะนะหอเนี่ยจริงๆเลขมันไม่ได้เยอะเลขมันอยู่ในตัวเก่านั่นแหละอยู่ในบทเรียนนั่นแหละ
แมนแมนค่ะเบิ่งเบิ่งดีๆมันย้ำอยู่ที่50แล้วก็16หลายตอนนี้ค่ะ
ถ้า
เอา
ไม่ออกพวกนี้เท่ากับว่าเราก็ จบกันหมดเลยอ่ะคนดูเป็นแสนๆเนาะ
กะแนวทางนะคะพี่แต่ว่าทุกที่ที่พี่โทรมาให้สัมภาษณ์สองงวดนี่มันกะ
มันตัวเก่าอ่ะเรียกมันมาย้ำแต่ตัวเก่าอ่ะแล้วฝันก็ฝันเห็นแต่ที่เก่าๆแบบอย่างเราไปก็เก่านะ
พี่ฝันแม่น ค่ะ
แล้วปู่ก็มาส่งก็ยังยื่นตังค์ให้อีก500ไอ้ตังค์500นี่ ไม่จะไปออก500แล้ว501แล้วก็ ถ้าอย่างคนหนึ่งแล้วก็ต้องเพิ่มแต้มอีกเนาะ
<laughs> ค่ะ มันก็อยู่ในนี้เหมือนเดิมเนาะ190 150
มันบอกไม่ถูกแต่ว่าย่าทวดอะปิ้ง ก็ต้มปลาให้กินต้มปลาให้กินกินที่ภูกกโพเนาะกินแล้วก็ไปวัดอาจารย์ไข่ยังไงไม่รู้
อุ้ยมันเป็นสิเฒ่าทั้งสองหม่องบ่พี่หลังจากที่กินอยู่ภูมิกกโพแล้วก็ยังไปฮอดวันอาจารย์ไข่อีก
ก็แล้วที่มาดูคลิปของพระอาจารย์ไข่ของท่านมี8เอาปลามันก็8ต้มปลาก็8
ค่ะของอาจารย์ไข่นี่จะมี80กับ03นะคะเนาะ 803
แต่ว่านอนมากฝันมากหรือเปล่าแล้วว่าเราก็ว่าฝันเราว่าเราฝันแม่นอยู่นะ
ค่ะแม่นแม่นค่ะ
ที่ว่าพี่ก็ฝันแม่นอยู่นะแต่เราจะตีเลขออกไหมเท่านั้นแหละ
เมื่อ กะ กะลองเบิ่งน้ำป้ายทะเบียนน้ำเนาะค่ะที่สำคัญกะตอนนั้นกะทุกทุก
โอ้ยแต่พี่นะบอกตรงพี่ไม่ทิ้งป้ายทะเบียน
ทุก ค่ะทุกเที่ยจะอยู่ที่ป้าย
แต่ถ้าว่าสามเขาตีอีกทีว่า3เป็น8 ก็เอา3ก็เอา
ค่ะ 68
6 386หรือ683ไปอย่างนี้ก็ได้แล้วก็แปลตัวเลขเอา
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่า3กับ8ตัวเดียวกันเนาะตามที่พี่ตีเนาะค่ะเนาะ
แล้วก็6กับ9ก็ตัวเดียวกันก็คือว่า9910นะติดไว้หน่อยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ยังมีความรู้สึกว่า เลขมันจะมาตัวเก่าอีก
อยู่ในป้ายพี่นี่เหลือแต่190ที่ยังบ่ออกเนาะค่ะ
นั่นแหละอีตัวนี้แหละสำคัญ
ค่ะ อื
คิด
มค่ะ
ต้องถามพระอาจารย์ไข่นะว่าอายุท่านเท่าไหร่ท่านโดนยิงนะแต่ท่านไม่ได้เป็นอะไรแต่ท่านโดนยิงแต่พี่ไปโอหลบอยู่ข้างหลังท่านนะแต่
ค่ะ ค่ะเดี๋ยว ค่ะ
เกิดพ.ศ. 17 บอกเลย
มันทะลุแล้วพี่ตาย
อาจารย์ไข่เนี่ยเกิดพศ17น่าจะ47 48 ไหมคะพี่
เกิดรุ่นเดียวกันนี่
เนาะ
อายุน้อยกว่าอยู่เหรอ
ค่ะ
48 ปี
น้อยกว่าพี่อยู่เหรอ
ค่ะใช่อายุพศเกิดพร้อมพศ17เนาะคือพศ17ค่ะพี่ น่าจะ47 40ย่าง48อย่างนี้ไหมคะ
ก็เพราะว่าอาจารย์ไข่ 17แล้วว่าเสียดับ
โอ้ 48 ย่าง 49เนาะ
ก็ประมาณเนี้ยพี่ว่าเลขนะถ้าไม่อยู่ในที่พรมกกโพก็อยู่กับอาจารย์ไข่เพราะมันเป็นสายเดียวกันอยู่แล้วไง
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะ
ค่ะก็ลองให้ FC พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะตามที่
จะนั่งคิดอยู่นะมันนั่งคิดตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยว่าว่ะ
<laughs> อันนี้คือฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่ค่ะเมื่อคืนวานนี่เนาะค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ว่าจะโทรบอกฝันเมื่อวานเนี่ยฝันเมื่อวานไม่ใช่เมื่อคืนฝันเมื่อวานนี่ฝันแล้วว่าจะโทรบอกใจบุญแต่พี่ก็ติดงานไง
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวว่าจะลืมความฝันตัวเองซะบ้าว่ะแต่ก็พยายามอยากจะโทรนะว่าจะโทรหาตั้งแต่เช้าเลยไง
<laughs> ค่ะ
อยากจะเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะมันเลขมันจะนี่แล้วมาดูคลิปของพ่อเรืองพูดเมื่อเช้านี่เนาะ
จ้ะ
เพราะสามเอ๊ะสามมันก็อยู่ในทะเบียนรถนี่หว่า
ค่ะ ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ
แล้วมาดูของแล้วมาจดของอาจารย์ไข่ดูอาจารย์ไข่ก็มี8อ่ะ
ค่ะ
ถ้าว่าต้มปลา
มีทั้งสอง
ต้มถ้าต้มปลาปลามันก็เป็น8เนาะ
ค่ะ
ย่าทวดก็มีแค่6กับมีแค่ 9 9 3
เก้า ค่ะ
ถ้าเราจะเอากลับหัวหน่อยก็เป็น63มันก็ยังอยู่ในทะเบียนรถอยู่
เก้าทวด แม่นค่ะยังอยู่ในทะเบียนรถคือเก่าอายุคุณยายทวด93แล้วทะเบียนรถเป็น1163เนาะ ค่ะก็
ยายทวดก็เสียวันที่13อีกอ่ะ
อืมมันก็อยู่ในป้ายเหมือนเดิม
อายุ 93เสียวันที่13
ค่ะ ก็ลอง
มันคล้องกันมียังไงไม่รู้เลข3ที่นี่
ค่ะ ก็ลองให้ซื้อ
แต่พี่เขามันยังมั่นใจว่าไม่ออกก็ไม่เป็นไรพี่ว่า
จ้ะ
ถ้าเสียงวดนี้งวดหน้าก็อาจจะได้คืนอย่างเงี้ย
ค่ะเฮาก็
แต่เพราะว่าเลขมันเข้าเลยแหละ3ที่นี่
อืม
แต่ยึดความฝันตัวเองคือปู่นั่งรถลงมาส่งแล้วยื่นเงินให้
500 บาทเนาะก่อนจะลงรถ
ท่านกสิบอขึ้นบ่ลงอะมากสิอยู่ประมาณขึ้นกสิบอขึ้นหลายมันต้องถือแหละว่างวดเนี้ย
ค่ะ ค่ะ เนาะ แต่มันถือทั้งบนทั้งล่างอยู่งวดนี่หนูคือเป็นมั่นใจจั่งใดบ่นี่
จักเลยก็มั่นใจว่ามันต้องมาแหละมันบ่มาว่าของวัดอาจารย์ไข่ค่ะสิเป็น
<laughs> ของพ่อเรื่องเนาะ
ของคนเลียงและของเอื้อยนี่แหละเพราะว่า คือแต่ว่าคำที่ว่าปู่เพิ่นนั่งหลดอยู่แล้วสุดก่อนก็นั่ง6091เนาะ
ค่ะ
เนี่ยเลขมันจะอยู่ในนี้แหละ
ค่ะก็ลองวิ่นเอาในนี่เนาะพี่เบิ่งไปเบิ่งมาเลขมัน
นั่ง
บ่ได้หลายโต
เลขมัน คล้องกันอยู่3ที่เนี่ยแล้วเลขมันมาตัวเดียวกันหมดเลยนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ภูมิกกโพภูมิกกโพก็ตัวเดียวแล้วก็ของพี่อีก
ค่ะ
มันก็ยังติดอยู่ในนั้นอ่ะแต่งูน่ะมันยังอยู่ตัวเก่าอยู่
61คือเก่าเนาะพี่ อืม เอาก็
ถ้าคนมีทุนเยอะหน่อยก็ซื้อทั้งล่างทั้งบนนั่นแหละกันไว้ไอ้ตัวไหนชอบก็หนักหน่อย
ค่ะ
แต่เห็น FC ถามว่าถ้าหนักถ้าใจหนักนะหนักทะเบียนรถ
ให้เน้นไปที่ทะเบียนรถเนาะพี่
คือ 16คือ 163
ค่ะ
163 168อย่างเงี้ย169อย่างเงี้ยพี่หนักตัวนี้บอก
ค่ะ
FC ได้เลยว่าหนักตัวนี้ถ้าพี่ถูกก็ถูกถ้าไม่ถูกก็คือไม่ถูก
169 หนักๆตัวไหนบ้างคะพี่ 163เนาะ
163 169อย่างเงี้ย
163 169
168อย่างเงี้ย
168ให้เน้นนี่เนาะตามที่พี่เนาะ
เนี่ย ถ้าถูกก็คือถูกถ้าไม่ถูกก็คือไม่ถูกก็ไม่ถูกงวดนี้ก็งวดหน้าก็เอาใหม่
ค่ะ
แต่ที่หนักหนักแค่3หางนี่แหละเลข3ตัวแล้วก็ จะมีตัวรองก็มี505นี่แหละ
505เป็นตัวรองเนาะพี่เนาะ
เพราะว่ามันเป็นเงินที่ปู่ให้ไง
ค่ะ505 500 บาทหรือ505 บาทค่ะพี่
500เฉยๆนี่แหละยื่นแบงค์500 ให้
อ๋อ 500ก็ 500 ค่ะ โอเคชัดเจนเนาะค่ะพี่
ก็เอาตามนี้แหละให้ไปลองพี่เขาไม่รู้ว่าเลขมันจะออกอะไรเนาะแบบ ฝันดีๆก็อยากเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
เลขมันจะเข้าอยู่ระหว่าง2ที่3ที่นี่หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าว่าไปดูของที่ดูจดของพระอาจารย์ไข่มันก็มี8ของท่าน
ค่ะ ค่ะมีอยู่ค่ะ08
สำคัญที่ว่ายิงน่ะเลขน่ะมันเข้าแล้วแหละ
เนาะ
แต่พี่ตายเลยสิทีนี้
พี่แล้วจะมีโชคงวดนี้ <laughs>
จากคราวที่แล้วก็ฝันว่าตัวเองคอขาดเนาะ
ค่ะแมนข้าวที่แล้วพี่ฝันว่าข้อขาด
เที่ยวนี้ฝันว่าตัวเองตาย
งวดนี้ฝันอู้พี่จะ นี่ละเอาเนี่ย สาม
เอาตามนั้นแหละ
หางเน้นๆนี่เนาะพี่เนาะ
จ้า
ค่ะขอบคุณ
ขอให้ทุกคนโชคดี
ค่ะคุณพี่หลายๆโทรใหม่แนวทางเนาะค่ะที่มาแบ่งปันค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า